สวัสดีครับ คอนเทนต์ของเราวันนี้นะครับ ก็คือเราจะเอาเจ้าเต็นท์ k2 Delight ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราซื้อได้มาปีกว่าแล้วนะครับ เราเคยทำคลิป มิติของเต็นท์ k2 Delight ตัวนี้นะครับ กว้างยาวสูงเท่าไหร่นะครับ เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เคยพูดไว้ว่าเราจะมาทดสอบการกันน้ำของพื้นเต็นท์ตัวนี้กันนะครับ ว่า ถ้าหากไปเจอสถานการณ์ฝนตกนะครับ หรือ อ มีน้ำไหลผ่านใต้พื้นเต็นท์นะครับ เต็นท์ตัวนี้จะกันน้ำซึมเข้าภายในเต็นท์ได้ดีขนาดไหนนะครับ วันนี้เราได้โอกาสนะครับ เราก็จะมาทำคอนเทนต์เรื่องนี้กันนะครับ เราเตรียมสถานที่เอาไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาไม้ เศษไม้นะครับ มากั้นเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ เอาผ้ายางผืนสีเขียว นะครับ ซึ่งเขาเคลือบกันน้ำไว้นะครับ มาทำเป็นพื้นกันน้ำรั่ว แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเต็นท์กางลงไปนะครับ วิธีการก็คือเราจะเอาผ้าห่มนะครับ เป็นตัวปูพื้น ซึ่งความสามารถในการดูดซึมน้ำได้ดีอยู่แล้วนะครับ เอาหมอนเข้าไปแล้วก็เข้าไปนอน เราจะปล่อยน้ำเข้าไปในบริเวณนี้ประมาณสักสามเซนครับแล้วก็จะจับเวลานะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วมาตรวจสอบกันว่ามีน้ำรั่วซึมเข้าไปภายในได้หรือเปล่านะครับ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้ระดับน้ำก็ได้พอประมาณแล้วนะครับ ส่วนที่ลึกๆก็สามเซนละ สถานการณ์จริงนะครับ ก็คงจะไม่โหดร้ายขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ นะครับความสามารถ การกันน้ำของพื้นเต็นท์นะครับ ว่าเจ้า k2 Delight ตัวนี้จะมีประสิทธิภาพการกันน้ำได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเอาเต็นท์ลงกันนะครับ ม้วนๆข้างใน ตอนนี้เราจะเริ่มนำผ้าห่มนะครับ ไปปู ภายในพื้นเต็นท์นะครับ ครับเราก็จะพยายามปูให้ทั่วพื้นที่สุดนะครับ ยัดมุมๆด้วย เราเคยทำอย่างนี้กับ วิดาริโด Instant เอ็กซ์ แอล มาแล้วนะครับ เมื่อสามปีที่แล้ว ต่อไปเราจะเอาหมอน ใส่เข้าไปนะครับ สองใบ จำลองเหตุการณ์ให้เสมือนจริงนะครับ
เหมือนเตียงน้ำเลย
เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าใส่น้ำน้อยเกินไป อ่ะระหว่างนี้เราก็จะเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ ก๊อกอยู่ไหน โอเค เดี๋ยวเราจะเอาก๊อกไปไว้ตรงส่วนที่มันสูงนะครับ น้ำมันจะตื้น โอเค เรามาดูระดับน้ำในส่วนที่ลึกที่สุดนะครับ มุมนี้ ก็ จะอยู่ที่สามเซนติเมตรพอดีเลยนะครับ มุมนี้ก็ จะตื้นมานิดนึง ประมาณสองเซนกว่าๆนะครับ มุมมุมมันก็จะมีรอยนิดนึงนะครับรอยขึ้นนิดนึง แต่ส่วนที่โดนกดทับก็คือข้างในแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่อาศัยจริงๆ ครับเราก็จะปล่อยน้ำ ใส่เข้ามา ตรงนี้น่าจะตื้นที่สุด เซนครึ่ง เราจะเริ่มจับเวลา ตอนนี้เวลา
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ เราจะไปหยุดที่เวลาเที่ยง ประมาณเที่ยงตรงนะครับ ยี่สิบนาที ระหว่างรอเราก็จะ นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในนี้เลยนะครับ งั้นเราไปแคมปิ้งแล้วเรานอนกลางคืนแล้วมีสถานการณ์ฝนตก
โอ้ น้ำเยอะ
เราจะต้อง
รู้สึก
ขนย้ายสัมภาระ หนีขึ้นรถหรือเปล่านะครับ จำลองให้ดูกัน
เดี๋ยวเรามาดูบริเวณที่น้ำขังเราปูผ้าห่มไปนะคะ รู้สึกได้ถึง <laughs> ความนุ่มนิ่มของน้ำ
นี่นะครับ
นี่ยวบยาบเลยนะคะ โอเค
เป็นลูกคลื่นเลย
อืม
สังเกตหมอนนะครับ
<laughs>
เราไม่ได้จับหมอนนะครับ
อืม น้ำจริง
อ่ะน่าจะประมาณนี้แล้วแหละระดับน้ำเดี๋ยวเราจะปิดน้ำแล้ว
ขังจริง ค่ะ
สิบเอ็ดโมงห้าสิบ น้ำยังเต็มใต้พื้นอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณหน้าเต็นท์นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่อยู่ใกล้ๆกับประตูเข้าเต็นท์ นะครับ ตรงนี้จะตื้นตื้นกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดูระดับน้ำ จะอยู่ที่ประมาณเซนครึ่ง แต่แค่นี้ก็ถือว่าโหดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่มันลึก เท่าไหร่
ประมาณ
สามเซนนะ
ใช่
นี่โฟกัสละ สามเซน
ยังรอดอยู่ ไม่มีซึม
อีกเก้านาที
ดูตามมุมก็ยังไม่มีซึมนะ
แต่แต่รู้สึกเย็นๆนะครับ เย็นๆเท้าเวลาสัมผัสนานๆ มุมนี้น้ำลึกสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะอัดผ้าห่มไว้ ดีๆหน่อย อยากรู้ว่ามันจะซึมเข้าตามตะเข็บหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เหลืออีก สามนาทีนะครับ จะยี่สิบนาที จำลองเหตุการณ์
ยังคง นอน อยู่บนผิวน้ำ ดึงดึงดึง
เตียงนอนน้ำ ตอนนี้เวลาเลยไปแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบแปด นาที เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราเห็นร่องรอย เอากันตามจริงเลยนะครับ นี่มีบริเวณนี้ น่าจะเกิดจากพื้นเต็นท์มีรอยรูรั่วนะครับ จากการใช้งาน เพราะว่ามัน มีอยู่ที่เดียวนะครับ
บริเวณมุมก็ไม่มี แห้ง
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเช็คกันทีละมุม ฝั่งนี้มุมที่ตื้นนะครับ ไม่มีรอย น้ำไม่ถึง มาดู ฝั่งนี้ ไม่มีนะครับ มุมนี้ลึกสุดนะครับ รอยยกออกมาแล้ว ทั้งสี่มุมนะครับไม่รั่ว เรามาดูแผลที่มีรอยรั่วกันนะครับ
มีเลือดตรงนี้แหละนี่
นี่ตรงนี้ มาดูเพราะอะไร
อืม
คงเห็นรอยน้ำนะครับ น่าจะเกิดจากการโดนตำแต่หาแผลไม่เจอ แต่มีรูแน่นอนนะครับ
ที่อื่นก็ยังแห้งนะ
บริเวณอื่นๆแห้ง ไม่มีร่องรอยการซึม
ค่อยๆลื้อก็ได้ อืม
ตรงนี้คือตรง
ที่เป็นตะเข็บ
ตะเข็บต่อพื้นนะครับ ตรงตะเข็บนี่ก็ซีลมาดี ไม่มีรอยรั่วนะ ไล่ไปให้ถึงนู่นเลย
ไม่มี
ไม่มีนะครับไม่มี มีที่เดียวอันนี้ถือว่าไม่ได้เป็นผลจากคุณภาพของเต็นท์นะครับ เกิดจากการใช้งานของเรานะครับเราอาจจะไปนอนทับหินคมๆหรือว่าตอไม้นะครับ เลยทำให้มันเกิดการทะลุรั่ว อ่ะก็ถือว่า คุณภาพของพื้นเต็นท์ k2 นะครับ สอบผ่านสบายๆส่วนการรั่วซึมหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้ใช้อีกทีหนึ่งนะครับผม
อะไร
เจอแล้วรู นี่นะครับเจอแล้วแผล ตรงที่ทำให้น้ำมันรั่วขึ้นมานะครับ นี้เกิดจากการใช้งานของเรานะครับ ไม่ใช่ คุณภาพไม่ดีนะ ครับผลการทดสอบนะครับก็ปรากฏว่าคุณภาพของพื้นเต็นท์ k2 นะครับก็สามารถ กันน้ำซึมผ่านตัวของพื้นได้เป็นอย่างดีมากเลยนะครับส่วนจุดที่มันรั่วขึ้นมาได้นั่นก็คือเกิดจากการที่เราไปปูทับ อะไรที่มันคมๆนะครับมันก็จะเกิดการตำทะลุน้ำก็สามารถซึมผ่านมาได้นะครับส่วนคุณภาพไม่ว่าจะเป็นบริเวณมุมเต็นท์นะครับทั้งสี่มุมแล้วก็มันจะมีการเย็บตะเข็บแล้วก็มีการซีลกันน้ำไว้นะครับตรงนั้นก็ไม่มีรอยรั่วซึมเลยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับถือว่าดีมากนะครับ อ่ะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อเต็นท์ k2 หรือว่าซื้อมาแล้วแต่ยังไม่เคยเอาไป แคมปิ้งในช่วงที่มีฝนมี ฤดูมรสุมนะครับ อาจจะมีกังวลว่าถ้าเจอฝนแล้วเต็นท์เราจะสามารถเอาอยู่ไหมนะครับกันน้ำรั่วซึมผ่านเข้าไปเปียกผ้าห่มเปียกหมอนเปียก สิ่งต่างๆในเต็นท์ได้หรือเปล่านะครับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าการกันน้ำนั้นหายห่วงนะครับในเรื่องของการซึมผ่านนะครับส่วน ที่เป็นไฟชีตก็ ถ้าเป็นหน้าฝนจริงๆเราก็ ขึงให้มันตึงๆนะครับเราก็สามารถกันฝนได้เหมือนกางร่มนะครับถ้าตึงเราก็จะ ทำให้เม็ดฝนหรือน้ำนะครับไหลผ่านออกด้านข้างได้นะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ติดตามชมมาถึงท้ายคลิปนะครับช่องของพวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำคอนเทนต์ที่ถูกใจท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ ห้าพัน ซับแล้วนะครับ ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ